สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ หน้าร้อนนะคะ แม่ดอลลาจะรอฝน เพราะว่า บอนสีที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือน พอเขาได้รับน้ำฝนนะคะ เขาก็จะแตก หน่อ แตกใบใหม่ ที่สวยๆออกมาให้แม่ดอลล่าเลยค่ะ แม่ดอลล่าเลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือน การเลี้ยงบอนสีแบบนี้ก็คือต้องอาศัยธรรมชาตินะคะเพราะถึงระยะที่เขายุบตัวเขาก็ยุบตัวลงค่ะ นะคะ ยุบตัวลง ก็คือปลายฝนนะคะ ปลายฝนต้นหนาวเขาก็เริ่มยุบตัวแล้วนะคะ บางต้นก็ให้ใบต่อแต่ว่าใบไม่ค่อยสวยอย่างของแม่ดอลล่านี้ ก็คือให้ใบต่อเพราะแม่ดอลล่านี้รดน้ำ รดน้ำเป็นประจำนะคะ แต่ใบไม่สวยค่ะ เพื่อนๆใบไม่สวยเลย แล้วก็เขาก็ อ่าไม่พุ่งนะคะ โต โตช้า บางต้นก็คือถึงรดน้ำก็ยุบตัวอย่างอีเหนานะคะ แต่ พอถึงหน้าร้อน ร้อนจัดๆเลยนะคะ แล้ว มีพายุฤดูร้อนฝนตกติดต่อกันเนี่ย เขาก็เริ่มแทงหน่อให้นะคะ เพื่อนๆ เริ่มแทงหน่อให้ นี่ค่ะ เป็นหน่อใหม่เลยนะคะ บอนสีที่แม่ดอลล่าเลี้ยงก็เลี้ยงแบบ บอนไม่ใช่บอนเทพๆนะคะ บอนพื้นบ้านนี่ค่ะ บอน ที่หาได้ทั่วไปนะคะ ก็ อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อหรือเปล่า ไม่รู้จักชื่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ รู้แต่ว่า มีบอนสีทั้งเพื่อนๆเอามาฝากเลี้ยง ทั้งเพื่อนๆเอามาฝากให้ปลูก แล้วก็ซื้อเหง้ามาปลูก ไอ้ซื้อหัวมาปลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ การแตกใบใหม่ของเขาก็นี่ค่ะ ใบเล็กๆเนี่ยค่ะได้รับน้ำฝนสองวันติดนะคะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ย พวกตระกูลบอน ตระกูลว่านต่างๆ เริ่ม แตกหน่อ บางชนิดก็ให้ดอกนะคะ อย่างว่านสีทิศ ว่านมหาลาภบัวดินอย่างนี้ค่ะ ถ้าเขาได้รับน้ำฝนเขาจะให้ดอกนะคะ เพื่อนๆ ส่วนบอนสีก็จะให้หน่อค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พรวนดินรอบๆนะคะ รอบๆกระถางแล้วก็เติมปุ๋ยคอกลงไปตั้งแต่เช้าค่ะ นะคะ ทุกกระถางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงเขาจะมีใบ อ่าออกมานะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่พอเข้าฤดูฝนเนี่ย ใบเขาจะเริ่มสวยแล้วนะคะ เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนค่ะ ไม่ควบคุมอะไรไม่ได้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ ก็ทำได้เพียงวางเขาไว้ในที่มีแดดรำไรนะคะ เขาจะได้รับแดด ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า ช่วงเช้าเช้าก็ได้รับแดดหน่อย แล้วก็ จากนั้นไปก็จะเป็นแดดรำไรนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ละกระถางก็จะมีแตกหน่อแตกยอดใหม่ออกให้นะคะ เมื่อได้รับน้ำฝนค่ะ ตรงนู้นก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ฮกหลงตัวนี้ นี่ค่ะ เลี้ยงเพลินๆไปค่ะ เพื่อนๆไม่ได้เลี้ยงแบบจริงจังนะคะ เลี้ยง ตามที่ ได้ต้นไม้ ได้บอนในมือนะคะ <laughs> มีของในมือก็ปลูกไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใบใหม่นะคะ นี่ ใบไม่ค่อยสวยค่ะ เนี่ยอย่างอีเหนาเนี่ยคือเขายุบหมดแล้วนะคะ แล้วพอได้น้ำฝนเนี่ยเริ่มแทงแล้วค่ะ นี่ค่ะแทงหน่อ แทงหน่อ แล้วก็ใบใหม่นะคะ อีเหนาใบใหญ่จริงๆนะคะ ใบใหญ่สองสามฝ่ามือเลยค่ะ ถ้าฟอร์มเข้ามาเต็มนะคะ รอฤดูฝนค่ะเพื่อนๆค่ะ การให้ปุ๋ยแม่ดอลล่าก็ เริ่มให้ปุ๋ยแล้วค่ะ เพราะว่าเขาแทงหน่อนะคะ แทงหน่อ แล้วก็แทงหลอดใบใหม่ขึ้นมาให้เห็นก็แม่ดอลล่าให้ปุ๋ยคอกไปก่อนนะคะ สัก อ่า เว้นไปสักหนึ่งเดือนแล้วแม่ดอลล่าจะโรยผงชูรสนะคะ โรยผงชูรสค่ะ ก็เลี้ยงไปตามนี้ค่ะ ไม่มีสูตร ไม่มีเคล็ดลับ ไม่มีอะไรค่ะ เลี้ยงเหมือนไม้ใบนี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ เลี้ยงเหมือนไม้ใบทั่วไปเลยค่ะ นะคะ ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงค่ะ นะคะ ประสบการณ์การเลี้ยงแบบ อ่า รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นนี่ ไม่ ไม่มีนะคะ ก็เลี้ยงแบบไม้ใบนี่แหละค่ะ ก็ เขาก็ โตตามธรรมชาติของเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะคะ ก็ยัง พอใช้ได้นะคะ พอดูดีนะคะ นี่ ค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูพวกว่านต่างๆนะคะ พอได้น้ำฝนเนี่ย เขาเริ่มออกดอกให้แม่ดอลล่าแล้วค่ะนะคะ ว่านสีทิศ ว่านมหาลาภอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็บัวดินนะคะ ไปกันเลยค่ะ บัวดินค่ะ ถ้าได้รับน้ำฝนช่วงแบบ ช่วง เดือนเมษา เดือนมีนาเงี้ยค่ะ เขาก็จะออกดอกนะคะ เพื่อนๆ ออกดอกค่ะ ออกดอกให้ชมนะคะ ปีหนึ่งได้ชมหลายๆชุด โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย ออกดอกถี่มากค่ะเพื่อนๆ แต่หน้าร้อนก็ใช่ว่าเราจะไม่ได้ชมดอกเขาเนี่ย อย่างหน้าร้อนปีนี้เดือนเมษาพอฝนมานะคะ กระถางที่เราไม่มีโรงเรือนเขาก็ได้รับน้ำฝนเต็มๆ ได้ฝนเมื่อไหร่ ได้ดอกเมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆ ดอกสวยมากนะคะ ถ้าเขาบานเนี่ย บานเป็นดอกใหญ่ ในกระถางนี้มีหลายเฉดสีนะคะ มีทั้งสีขาว สีชมพู สี สีออกแดงนะคะ เนี่ยดอกนี้แม่ดอลล่าไม่เห็นนี่ค่ะ เนี่ย แล้วก็ยัง มีตุมๆอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆกำลังแทงช่อนะคะ แทงช่อดอกออกมาเนี่ยค่ะ นี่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  ตัวนี้ก็ดอกนะคะ ตรงนี้ก็ดอกนี่ค่ะ นะคะ ก็เป็น บัวดิน ที่ น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ได้มาจากต่างประเทศนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ใช่บัวดินไทยนะคะ คือ น้องเขาซื้อผ่านเพจแล้วก็แบ่งหัวมาให้แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ ก็เลย สังเกตได้ว่าเขาดอกแตกต่างกับบัวเดบัวดินไทยนะคะเพื่อนๆค่ะ เฉดสีนี้สีสีเหลือง สีเหลืองกับสีสีออกส้มนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เวลาเขาขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆบัวดินนะคะเพื่อนๆ นี่ ได้ฝนได้ดอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ว่านมหาลาภนะคะ ชุดที่สองดอกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่อยู่ในกระถางของจันผานะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้นะคะกำลังแทงค่ะ แล้วก็อันนี้ช่อยาวแล้วค่ะ เตรียมบานนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาออกดอกนี่เหมือนเหมือนเขาหวงนะคะหวงหวงตัวไม่ให้เรารู้นะคะ กว่าจะเห็นบางครั้งเอ้า ทำไมดอกมันขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เห็นกระบวนการแรกๆของเขาเลยค่ะแม่ดอลล่าเนี่ย เพียรสังเกตนะคะ แต่ก็ไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวพามาดูว่านสีทิศนะคะ กระถางนี้ไม่ยอมออกดอกเลยค่ะ ว่านสีทิศ ก็รอต่อไปค่ะ ดอกตูมของว่านสีทิศค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แถวนี้แม่ดอลล่าใส่กระถางไว้นะคะ ใส่กระถางเสร็จแล้ว เอ่อ เขาเริ่มเฉานะคะ แม่ดอลล่าก็เลยมาขุดหลุมรอบๆบริเวณนี้แล้วก็ เอาเขาลงดินค่ะ พอได้ฝนแล้วเนี่ยค่ะ ได้ดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกจะออกช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ว่านสีทิศ ก็จะอยู่กับว่านมหาลาภนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ก็ออกดอกนะคะ ก็อันนี้อยู่ในกะละมังแม่ดอลล่าก็เอามาลงดินนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ การเอาพืชผักต่างๆ หรือว่าไม้ดอกต่างๆลงดินเนี่ย มัน รู้สึกว่าเขาเขามีชีวิตชีวานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังออกนะคะ ว่านสีทิศนี่ค่ะ ดอกเขา เพื่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกนะคะ กำลังแทงค่ะ โอ้ บริเวณนี้ก็จะสวยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือบัวดินนะคะ สีเหลือง สีเหลืองแม่ดาล่า คว่ำกะละมังแล้วก็แยกหัว เอ้ยแยกหัวของเขานี่มาปลูกนะคะ เพิ่งเพิ่งแยกค่ะ แล้วก็มีลงกระถางไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลงกระถางไว้นะคะ บัวดินสีเหลือง พอรากเขาเดินดีแล้วก็จะได้ดอกเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูว่านสีทิศอีกมุมนึงนะคะ ว่านสีทิศมุมนี้อีกมุมนึงนะคะ อยู่ไปทั่วเลยค่ะ พ่อแม่ดอลล่านี่ขุด ขุดหัวของเขาเมื่อปีกลายนี้นะคะ แล้วก็ ลงกระถางบางส่วน แล้วก็ไม่มีที่ปลูกก็เลยเอามาปลูกรอบ แปลงผักนะคะ บริเวณนี้แต่ก่อนเป็นแม่ดอลล่าทำผักสวนครัวนะคะ ก็เลยปลูกชิดกำแพงเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ ปีนี้ได้ชมดอกเขาแล้วค่ะ น่าจะเป็นเฉดสี สีส้มนะคะ ว่านสีทิศ ไทยนะคะ สีส้มที่ที่เห็นกันทั่วไปนะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ ออกค่ะ ออกสอง คงจะออกตามกันมาเรื่อยๆทุกหัวนะคะเพื่อนๆ ก็คงทยอยออกเพราะว่าได้รับน้ำฝนแล้วเนาะ ก็รอลุ้นแล้วก็รอชมตอนเขาบานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูมุมในสวนนะคะ ว่านสีทิศมุมในสวนนะคะ เป็นหัวเดิมที่แม่ดอลล่าไม่ได้รื้อมาพักหัวนะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้พอถึงฤดูออกดอก เขาก็ทยอยออกนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นสีสีโอรสนะคะ สีโอรสดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ นี่ค่ะ ก็เหลืออีก สามสี่เง่านะคะ ที่จะออกนะคะเพื่อนๆ เรารดน้ำนะคะ แม่ดอลล่า รดน้ำนะคะ ปีกานี้ก็รดน้ำแต่ก็สังเกตได้ว่า เรารดน้ำเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยออกดอกนะคะ ไม่ไม่ออกดอกเลยค่ะ แต่ได้ฝนเนี่ย พวกว่านต่างๆเนี่ย แทงทั้งหน่อ แทงทั้งดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพามาอัปเดตตอนดอกเขาบานนะคะ ตอนนี้คือลำต้นเขาเอ็นค่ะ แม่ดอลล่าจะหาไม้มาค้ำนะคะ เพื่อให้อ่าก้านก้านดอกของเขาตรงนะคะ นี่คือหน่อว่านจูงนางนะคะเพื่อนๆว่านว่านจูงนางนะคะ เนี่ย เริ่มออกหน่อแล้วค่ะ หลังจากที่ยุบ ยุบใบลงไปนะคะเพื่อนๆว่านจูงนางก็มาลุ้นค่ะ ดอกเขาสวยมากนะคะ สวย ดอกสีขาวสวยมาก แต่ก็ตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ ปีกลายนี้เขายังไม่ให้ดอกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่หัวว่านจูงนางนะคะ กำลัง แตกตา ได้รับน้ำฝนประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ นี่ค่ะ แตกตาแล้วค่ะ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆเลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ได้ผลจริงๆค่ะ วันนี้แม่นาล่าก็พาเพื่อนๆมาชม บัวดินนะคะ ว่านสีทิศแล้วก็บอนสีแล้วก็ว่านต่างๆนะคะที่ ได้รับน้ำฝนช่วงฤดูร้อนแล้วบางชนิดออกดอกให้ชมนะคะบางชนิดแตกหน่อใหม่ สุดยอดมากเลยค่ะเลี้ยงว่านเลี้ยงบอนแบบไม่มีโรงเรือนนะคะเพื่อนๆ ได้ฝน ได้ลมได้แดดสัมผัสธรรมชาติเขาให้ผลที่ เกินคาดจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็วันนี้แม่ลาก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ละค่ะนะคะหลังฝนตก ก็เห็นการ เจริญเติบโตการเปลี่ยนแปลงของไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ